ไฮ สวัสดีครับทุกคน โอเค มาเล่นเกม ใหม่กันอีกแหละ เป็นเกมแนวพูดผีไหม แต่น่าจะเป็นแบบน่ารักน่ารักไม่น่ากลัวมาก อืม มามามา ตัวละครก็น่ารักอยู่นะ น่ารักมาก ก็เลยแบบ โอ้ ต้องลองเล่นแหละ อืม ผมว่าจะโหลดไม่นานนะ เก้าห้าแล้ว เออร้อยหนึ่งดีมาก เอาละร้อยหนึ่งแล้ว พร้อมแล้วครับทุกคน วิ่ง วิ่งไปไหน วิ่งติดจอแล้ว เออ มาแล้ว อันนี้คืออะไร ดูดวงเหรอ อ๋อแจก โอ้ โอเมลจิปะ เบดรุนเนอร์ อ้อ ความฝันนี้ โอ้ เป็นปีศาจแฮะ เหมือนจะเป็น ปีศาจ เอ้ย ผีปะ วิญญาณ ของญี่ปุ่นนะ ดูอะ The same อ้อ ความฝันนี้อีกแล้ว อ้อ เจ็บจัง ใครตีหัวฉันเนี่ย พวก monster กำลังมา เอ่อ พวกลมเสียงแก่ๆนะ พวก monster กำลังมา ถึงเวลาแล้ว ที่ลูกจะต้องไปจัดการมัน ท่านอาจารย์ ปล่อยผมอยู่สักพัก อยู่คนเดียวสักพักก่อนนะ ผมได้ยินคำนี้มา <laughs> สามพัน หกร้อย ห้าสิบวันแล้ว บ่นอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ ฉันไม่ได้โกหก มี monster มาหลายปี อืม อ๋อ ราชา ราชา monster ยังอยู่ อ๋อ อืม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราล่ะ แล้วมันไม่เห็นจะมีอะไรเกี่ยวกับพวกเราเลย จะไม่รู้ อะไรเลยนอกจาก การ การก่ออิฐทำหมู่บ้าน โอ้โห ไฟคิก ลูกเตะบินกลางอากาศเตะ เรียบร้อย ตาพ่อเราได้ตบเราร่วมไปหนึ่งที ไป ลูกหลานของฉัน อนาคต แห่งดินแดน คราวชราว อยู่ในมือคุณแล้ว ดีมาก น่าจะเจ๊งอยู่ในมือเรา เฮ้ยเราไม่เจ๊งหรอก เราตัวตึงอีสปอร์ต มาเลยครับ อือหือ โอ้โห ตัวละครมันน่ารักมาก มันไม่น่ากลัวเลยอะ มันน่ารักเกินไปเปล่า เออ แต่ว่าน่าจะเป็นแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ เออ น่ารัก น่ารัก พูดผีญี่ปุ่น อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็สอนเล่นละ เมื่อกี้เป็นเนื้อเรื่อง อันนี้สอนเล่น อ่า อัปเกรดไป ห้าทีเลย ใส่หมด อ่า อัปเกรด โอเค ลุย พร้อมลุยนะ เออ challenge บอส มา บ่นบอสอะไรแล้ว จะสู้อะไรได้ เออ เออ คูณสองได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเค ตบร่วงอย่างรวดเร็ว ตบบอสอีกแล้วเหรอ เลเวลสาม โอ้ย สบาย บอกเลยว่าสบายอ่ะ ไม่เอาแค่เนี้ย นี่คืออะไรอ่ะ ส่วน อ๋อ สอนเล่น อ๋อ สอนเล่นไม่มีอะไร เล่นชิลอยู่นะ ไม่ตึง โลเวลสามแล้ว เอา เอา มันเนื้อเรื่องนี่หว่า อือหือ ฉันรู้นะ ว่าแก คนขี้โลภ โมบโลภมาก ตามฉันมานี่ เออ ตามไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเรา แล้วเราเป็นคน อ๋อ เราอยากได้สาวแน่ๆเลย อืม lollipop เหรอ เฮ้ย lollipop เออ จะสุ่มสิบครั้งเลยไม่ได้หรอ อ๋อ ฟรี อ๋อ ฟรี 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 อะไรวันนี้ เหมือนเอาอม lollipop เรามาสุ่มนะ <laughs> ตามเนื้อเรื่อง เออ ไม่เห็นดาดได้เลย เออ อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องก่อนดีแล้ว สาวๆมาเลยครับ อูมีเสียงด้วย เยี่ยม ว้าว ชิคามิระดับตำนานสุดน่ารัก เยี่ยมมาก คิดเหมือนผมเลย เวลาอัญเชิญแล้วมีแสงประกายออกมานะ แน่นอนว่าคุณต้องได้ของดีแน่นอน ตามหา monster คินเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็เตะเราไปอีกทีหนึ่งโอ้โหโหดร้ายมาก ไม่ แล้วเราก็ลอยไปกลางอากาศ ไปที่หมู่บ้านเลยทีเดียวเชียว เยี่ยมเรามีสาวแล้ว คือแบบพร้อมลุยอ่ะ คือตอนนี้โอ้โห มีสาวตามด้วย ได้เห็ดหลินจือนี่มันคืออะไร อ๋อ เออ สาวอยู่ข้างหลังดีแล้ว อืม ลุย ลุยครับ เฮ้ย มี มี skill ultimate กันแล้ว เออ ระเบิดตด โหดเกิน ชายนี่ monster ก็มันเข้ามา ช่วยด้วย คุณปู่ ผมมาช่วยคุณแล้ว อ้าว ตื่นจากฝันได้แล้ว อ๋อ เหมือนตื่นจากฝัน มีคนบางคนกำลังขวางทางฉันอยู่แฮะ แกเป็นใคร เอ๊ะ แกมีอะไรอะ มีเขาอยู่บนหัว พวกเราคือ คิน คินแปลว่าอะไร จำไม่ได้ ยินดีที่ได้รู้จัก โอ้ เข้าใจง่ายดี ฉันน่ะนะ สุดหล่อ มิสเตอร์ซีเวีย สุดหล่อ อืม ไม่ใช่ monster อะไรเลย ไม่ใช่ monster ไม่ใช่ monster เหรอ โมโม ไม่เชื่อ เอาแล้วฟันหนึ่งจ้วกโอ้เบา โอ้โหเวลหนึ่งโคตรแรง ต้องอัพเวลให้สาวหน่อยนะ นี่แค่เวลหนึ่งอะยังแรงขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นพูดผีอะไรอะ ชายนี่เหรอ ไม่คุ้นเลยฮะ อืม มีบางอย่างแปลกๆ <laughs> มีบางอย่างแปลกๆนี่ จากเด็กน้อยคนนั้น เหมือนจะมีพลังงานบางอย่าง ราชาได้กล่าวไว้ว่า เราจะต้องอะไรในในสงคราม เอาล่ะ เรากลับบ้านดีกว่า เอาหนีเฉยไหม วิ่งวิ่งขอบคุณมากเลยครับ โอ้ ตัมปอเจ็บ นะ มีตัมปอเจ็บอันนี้มาแล้ว อืม เออ ชื่อของนายคือยูใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันคือยู ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ อืม ขอบคุณมากๆเลยนะ นายช่วยหมู่บ้านของเราไว้ ทำไมเสียงมันดูไม่แก่เลย ยิ่งพยายามยิ่งเละเทะนะ มามามาอุ้ย โอ้โห แจกแจ๋วเลย เอ๊ะเอ๊ะลืมอ่าน โอ้ตายฮะ จิกามิอาจิกามิอัพเวลหรือเปล่าอาจิกามิอาจิกามิอัพอัพอัพ อัพหมดอะตัวเนี้ยสาวคือเราอัพสุดอยู่แล้ว ไม่บอกก็อัพอืม อัพที่สุดอะเก่งไม่เก่งไม่รู้ เอาไปดีโอ้โห โคตรเก่งอย่าเรียกว่าเก่งไม่เก่งไม่รู้โคตรเก่ง ช็อตเมื่อกี้นี่แบบอื้อหือโกโก้ขัน damage ไปสองเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็พอดาวออกแล้ว ขามันจนภัยน่ะอันนี้ไม่สอนเล่นอีกโอเค เอาเอาไม่กี้ไม่ใช่สอนเล่นไอ้สอนเล่นเปล่าวะ เอามามาชิวอยู่ชิวอยู่ อย่าสุ่มแล้วอะไม่ใช่อะไร นี่คืออะไรอ้า โอ้ยังมีตัวเหลือรอดอีกเหรอ หอบอาจจะเป็น เพราะว่าธาตุเราแพ้ทางโอ้นี่ขนาดแพ้ทาง เจ็ดสอง damage แบบโคตรเยอะ นี่คืออะไร อืมเอาเอ๊ะคืออะไร โอ้ โอ้อย่างนี้ผมแบบเซียนจัดอะครับ ว่าง่ายมาก มามามา คือเกมมันเล่นง่ายมากคือแบบกดเลือดสามใบที่เรียนกันถ้าสมมติแบบงี้ใช่ปะ อ่ะอย่างงี้ปุ๊บ เราอยู่ไปไหนมันก็จะแทรกเข้ามาได้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับ หยิบให้ครบสามก็พอ โอ้โหเมื่อกี้เกือบแพ้ ถ้าตันก็คือแบบไม่มีที่ว่างให้วางก็คือจะแพ้เนาะ สำหรับใครไม่เคยเล่นนะ นี่ผมเคยเล่นอยู่ ในเกมไหนสักเกมนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้ เอ่อ โอ้ บอร์ดธรรมดาธรรมดาธรรมดา ชิลอยู่ครับดันซีดันซี หนึ่งสามหนึ่งสองสามอ้าวกดไม่ติด หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ้าวกดนี่จ้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แล้วก็อ้าวยากอยู่นะเนี้ย สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม สามไป แล้วหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วหนึ่งสองสาม อ่ะได้รับแล้วเอออ๋อตั้งด่านห้าก่อนโอเคหนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามอุ้ยมีตัวใหม่มาด้วย ตึงเลยอย่างนี้อย่างนี้ก็ตึงดิครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ น้อง น้องเศร้า น้องเศร้าบอกให้เท่าไหร่เลยเนอะ ผมว่าเรายังไหวอยู่นะ มันยังไม่ตึงมากอะ เฮ้ย ชิบละ เริ่มเริ่มตึงแล้ว ผมว่าเริ่มตึงแล้ว โอ้โห กินมือไปเยอะมาก ปึ๊บ โอ้ แจ๋วอยู่ แล้วประเด็นคือตอนนั้นอย่างเยอะอะ ตึงเลย อยู่ดีก็ตึงซะงั้น โอ้โห หวาดเจี้ยว อ้าว หายตึง หายตึงแล้ว อ่า ชิวๆครับ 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 อ่า ได้รับแล้ว ได้ตัวอะไร เรา เราจะไปดูกล่องยังไง อันนี้คือผมว่าอันเนี้ยพอแล้ว ที่อยากได้ อ้าว เหมือนเขาจะบอกว่าไม่ต้องเล่นแล้ว อ่า ไม่สอนเล่นแล้วเนาะ กระเป๋า กระเป๋าก่อนเลย อันดับแรกกระเป๋า เปิด เปิดเลยครับ เปิด เปิดเลย สมอง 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 โอ้ ไม่เอา จะเอาสาว เปลี่ยน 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 เอาตัวอื่น โอ้โห ได้ตัวเดิม โอ้โห สุ่มอะไรครับเนี่ย ได้ตัวเดิม บ้าไปแล้ว แล้วจะไปสุ่มยังไงต่อ พอท่อ อยากได้จิ้งจอกอะ เมื่อกี้ผมเห็นจิ้งจอกแบบแบบ นี่ วี พี วี พี เรา วี พี ระดับตึง รับเลยครับ เฮ้ย เออ รับ รับหมดอะ แจกอะไรเราก็รับ สิบบาทเราก็ซื้อ เออ ได้มาแล้ว เยอะเลย อืม กระเป๋า กระเป๋า ได้อะไรมา เอ้า ไม่เห็นได้อะไรเลย เอ้า หลอก หลอกดาวนี่หว่า นะ สุ่ม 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 มีอะไรสุ่มได้มั้งครับ เอ่อ ไม่มีอะไรสุ่มได้เลย โอ้ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ เกมไม่แจกเลย ไม่แจกเลยครับ ไม่แจกเลย ไม่แจกเลย ไม่แจกเลยนี่ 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 ดูให้ตัวละคร โอ้ เฉยๆ ไม่น่ารัก ไม่น่ารัก เปลี่ยนตัวไม่ได้ นี่ ตัวเนี้ยผมอยากได้ อ้าว ไทเกอร์ ผิดตัว จิ้งจอกก็หามผมไม่มีหรอก เฮ้ย ตัวนี้ก็สวยนะ นี่ แต่ประเด็นคือไม่มีหรอกนี่ไงฟอร์มันเตอร์ เออมันจะไม่มีจิ้งจอกได้ไง ตัวละครมันเน้นน่ารักนะ น่ารักน่ารักน่ารักมากกว่าสวย แต่มันก็สวยนะ <laughs> โอเคไปแค่นี้แล้วกันครับเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ขำๆขำๆพอ มันน่ารักขำๆ โอ้มีให้ของลับเยอะเลยไอ้ เนี่ยเราได้มาตั้งเยอะมันคืออะไรยังไม่รู้เลย